กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับเกม Smile Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม The Sims สี่ กันนี่เองอ่าเราอยู่ใน part ที่ สาม กันแล้วนะคะ วันนี้พลอยจะมาสร้างบ้านกันนี่เองนะ โอเค เราจะมาเริ่มสร้างบ้านกันนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ สามสิบคูณยี่สิบ นะคะ โอเค เราจะมาเริ่มสร้างบ้านกันเลยนะคะ ก็โอเค เราก็มาที่โหมดการสร้างนะคะ โอเค มาเราปรับเป็นเช้าเนาะ โอเคนะคะ พลอยจะเลือกสร้างเป็นแบบห้องนะคะ ห้องจะได้สร้างง่ายๆนะคะ เราได้โหลดมาจากแกลเลอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โอเค เราจะมาอยู่ที่โหมดการสร้างกันนะคะ โอเคนะคะ รอสักครู่ โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อืม อันนี้ที่เราโหลดในตัวแกลเลอรี่มานะคะ ก็เราจะมาเริ่มสร้างจากห้องครัวกันดีกว่า โอเค ห้องครัว อืม ทำไมมันลงไม่ได้เลย เกิดอะไรขึ้น โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ถ้างั้นเราไปที่โหมดธรรมดากันก่อน โอเค อันนี้จะเป็นแบบห้องๆที่เราเลือกนะคะ เราจะเริ่มเลือกจากห้องครัวกันนะคะ ห้องครัว ห้องครัว อืม ห้องครัวเราก็เลือกดูนะคะ ว่าเราชอบแบบไหนสียังไงอะไรยังไงนะคะ เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าเนาะ โอเคนะคะ บายรูมเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวดูก่อน โอเคนะคะ ก็ อืม น่าจะประมาณ ตรง ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะ โอเค เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถเลือกความ ความกว้างได้หมดเลยนะคะ ตามที่เราต้องการ โอ้โห รู้สึกว่ามันจะรู้สึกว่าใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย อืม อันนี้รู้สึกไม่ค่อยจะโอสักเท่าไหร่นะคะ delete ไปเลย โอเค อันนี้ล่ะ ก็เลือกตามสีที่เราชอบนะคะ ชอบสีไหนก็เอาสีนั้น เอาไปห้องครัวแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็สวยดี สวยไปอีกแบบเนาะ บายรูมนะคะ ซื้อมาเลย กดมาเหมือนเดิม โอเค ประมาณนี้เนาะ ย้ายสักนิดนึง โอเคนะคะ แล้วก็ขนาดความกว้าง อ่ะ แล้วก็ปรับตรงนี้ลง จะได้ดูให้ดูง่ายขึ้นนะคะ ครัวยาวขึ้นนิดนึง เอาข้างนี้อีกนิดหน่อย โอเค ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็หมุนเอา โอเค ประมาณนี้ ต่อมานะคะ ก็ต้องเป็นห้องนั่งเล่นเนาะ ห้องนั่งเล่นของเรา เอาเป็น อืม มีหลายแบบนะคะที่เราเลือกว่าเราต้องการแบบไหน เอาเป็น อืม มีหลายสีนะคะ หลายแบบ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนสีอะไรยังไงนะคะ โอเค เอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนะคะ อ้าว เงินไม่พอนะคะ ก็คงต้องเหมือนเดิมนะคะ อืม เดี๋ยวสักครู่นะคะ โอเคนะ โอเคนะคะ ก็สูตรเดิมมาเทโลนะคะ สักครู่นะคะ อ้าว พิมพ์ผิด เอาสักห้าแสนพอนะคะ งบสร้างบ้าน โอเค ก็ประมาณนี้นะ โอเค แล้วก็จะมาต่อกันนะคะ ก็เป็นนี้สีชมพู ใบรูมเลย รู้สึกห้องมันจะดูเล็กๆ ยังไงก็ไม่รู้ โอเคนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ อ๋อ อันนี้กว้างขึ้นมาสักหน่อยดีกว่า โอเค เผื่อจะเอาไว้สร้างบันไดชั้นสองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นห้องอะไรเอ่ย คิดไม่ออก มีห้องอะไรอีกบ้างคะเนี่ย มีห้อง อ่า ใช่ เราลืมห้องกินข้าวไว้นะคะ ก็ อืม ชั้นล่างก็น่าควรจะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ไม่มีแล้วก็มันรู้สึกแบบแปลกๆเนาะ โอเค อืม ห้องรับประทานอาหารนะคะ อันนี้เป็นบ้านน่าจะบ้านอยู่คนเดียวนะคะ ให้มันอยู่ดูแบบคนเดียวแหละ อยู่ง่ายๆเนาะ เป็นบ้านที่ดูแบบอยู่ง่ายๆสบายๆนะคะ โอเค เอาประมาณนี้เนาะ แล้วก็ อืม ตรงนี้แล้วก็แล้วกัน อ้าว อ๋อ มันบั๊กนะคะ โอเค แล้วก็มีต้องมีห้องน้ำ เอาห้องน้ำไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ โอเค เรามาเลือกห้องน้ำกัน ห้องน้ำชั้นล่างกับชั้นบนเอาไม่เหมือนกันดีกว่า อันนี้ก็แล้วกันนะคะ อ่า เอาสี เอาสีน้ำตาลก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นนี้ อ่า เป็นสีนี้ก็ได้ค่ะ โอเค สีน้ำเงินดีกว่า สีน้ำตาลก็ได้ ใบรูม อ๋อ เป็นห้องน้ำห้องเล็กๆ ดูดีนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็คงต้องมาจัดการเรื่องประตูประตูกันหน่อย เอาอันนี้ออก โอ้ my god ห้องน้ำ โอเคนะคะ เราก็จะมาแต่งสีผนังกันมา ผนังนอกบ้านนะคะ น่าจะเป็นสีเนี่ยหรอ ไม่ work มั่ง สีไม้ก็แล้วกันนะคะ เป็น อันนี้ล่ะ โอเค ลองดูก่อนนะ ทำไมมันเอาทั้งหมดไม่ได้เลยเหรอ หรือว่าไง อ๋อ มันเป็นห้องๆนะคะ ก็ งั้นเอาบ้านเป็นสีอะไรดีล่ะ เอาเป็นสีแดงไหมเอ่ย โอเค เราก็เลือกสีเอานะคะ ว่าเราจะเอาสีไหนก็แล้วแต่เนาะ โอ้ย โอ้ย เอาเป็นสีแบบพลาสเตอร์แปะแล้วกัน เอาให้มันดูโล่งๆตาค่ะ มันจะทำให้ดูตัวบ้านเนี่ยมีสีที่ค่อนข้างจะดี อ่า ประมาณนี้ โอเค เห็นนะคะ แปะแปะวางไปเลย โอ้ย เมาส์ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ห้องก็โอเค ต่อไป เราก็ต้องมาติดประตงประตูกันสักหน่อยนะคะ อ่า เดี๋ยวก่อน เราต้องมีรั้วข้างนอกใช่ไหม รั้วเออ เอาเป็นรั้วสวยๆเนาะ ไอ้รั้วอย่างงี้มันวางทีเดียวได้ไหมคะ งงกับรั้ว ทำไมวางไม่ได้อ่ะ อ๋อ ต้องมีห้องห้องอะไรก่อนเหรอ หรือว่ายังไง เดี๋ยวก่อนนะคะ เราสร้างบ้านถูกหรือเปล่า หันด้านทางนี้เนาะ ถูกแล้ว โอเคนะคะ แล้วก็ตู้ไปรษณีย์ทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นล่ะ งงกับตู้ อืม ทำไมมันถึงไม่ได้อะคะ อ๋อ อย่างนี้เหรอ อ๋อ เข้าใจ เข้าใจละ อ๋อ โอเค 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 เข้าใจละ เข้าใจละ โอเค แล้วก็เลือกรั้วเอา รู้สึกมันก็จะใช้ง่ายเหมือนกันนะคะ อย่างนี้ โอเค เราจับไอ้นี่มาไว้ตรงอื่นก่อนดีกว่า รู้สึกไม่ค่อยจะถนัดกับการใช้อันนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้สร้างบ้านในนี้เลย เอาจริงๆ อันนี้เป็นบ้านหลังแรกนะคะ เราก็เลือกรถสวยๆแล้วกันเนาะ อืม อันนี้ก็แล้วกัน งง อ๋อ อุ้ย อย่า ไม่ค่อยจะถนัดสักเท่าไหร่ ฮะ โอเค เอานี้ก็แล้วกัน โอเคนะคะ แล้วก็เราก็ลากไปเลย โอเคนะคะ มีรั้วรอบบ้าน อ๋อ แล้วเดี๋ยวทำสวนหลังบ้านก็ได้นะคะ จะได้ดูโอเคสักนิดนึง โอเค ถึงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ โอเค อ่า แล้วก็มีประตูนะคะ ต้องมีประตู โอ้โห น่าจะประมาณนี้เนาะ มีหลายแบบนะคะ ประตูแล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะคะ เอาเป็นรั้ว รั้วไม้ดีกว่านะคะ จะได้ดูเป็นบ้านที่ ดูธรรมชาติขึ้นมา สักหน่อย อ่า เอาเป็นเรื่องนี้ก็ได้นะคะ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ ก็ต้องมีประตูตรงนี้เนาะ ประตูบ้านใช่ไหมคะ ประตูบ้าน อ่า เอาอันใหญ่ๆไปเลยเนาะ อันนี้ก็แล้วกัน โอ้ ใหญ่ไม่พอ เกินนะคะ อันนี้เกิน เกิน เกิน ทำไมวางไม่ได้ติดอะไรเหรอ อ๋อ ติดโต๊ะโคมไฟ อ่า ถ้างั้นติดตรงนี้เนาะ ได้ได้ได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ อ่า ต่อไปก็ต้องประตูห้องน้ำ ประตูห้องน้ำก็ให้เรียบๆหน่อยนะคะ อืม ต้องเรียบอยู่แล้วแหละ ประตูห้องน้ำไม่เรียบไม่ได้นะจ๊ะ โอเค แล้วก็ประตูผ่านตรงนี้เนาะ เอาเป็นประตูแบบ อ่า กระจกนี้ก็ได้นะคะ สวยดี โอเค เรียบร้อยนะจ๊ะ ก็ออกมาดู อ่า มี เป็นรูปเป็นเลิบ เป็นร่าง เออ มึน โอเคนะคะ ติดไฟตรงนี้ด้วย อ่า ผิดผิดผิด โอเค ประมาณตรงนี้แค่นี้ห้องก็สว่างอะนะคะ โอเค ต่อไปนะจ๊ะ เราก็ต้องมาติด เอ่อ กระจกนะคะ กระจก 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 เอาเป็นกระจกแบบไหนดีเอ่ย อู้ อันนี้ใหญ่ไปนะคะ งั้นเป็นไซส์นี้แล้วกันเนาะ แล้วไซส์นี้ล่ะได้ไหม อ่า ไซส์นี้ก็ได้นะคะ อ่า ติดติดไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ <laughs> สร้างบ้านทั้งทียังมีมาติดติดไปเถอะอีก โอเคนะคะ ติดไปเลย โอ้ย อืม ตรงนี้ไม่ต้องติดหรอ หรือว่ายังไงดี ติดไปอันนึงก็ได้ โอเคนะคะ ก็ อ่า ตรงนี้มีแบบ มี แอบมีประตูตรงนี้ด้วยนะ เดี๋ยวเรามาจะเอามาเอาประตูออกนะคะ เอ่อ ความจริงตรงห้องนี้เป็นห้องอะไรนะ ห้องน้ำ เดี๋ยว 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 ห้องน้ำไม่ควรมีประตู อีกด้านหนึ่งนะคะ งั้นเอากระจกมาอีกอันหนึ่งแล้วกัน โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็ออกมาเป็น <laughs> เรียกว่าเริ่มมาเป็นบ้านแล้วนะคะ เริ่มดูเป็นบ้านละ โอเค ก็เราก็ได้ห้องห้องออกมานะคะ ต่อไปเราก็จะมาสร้างชั้นสองนี่เอง โอเค มา อืม อันนี้เรามีห้องรับประทานอาหารแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปก็ต้องเป็นห้องคอม ห้องนอนนะ โอเค ห้องคอมกับห้องนอน มา เรามาเริ่มกันเลยกว่านะคะ อันนี้เป็น อ๋อ นี่ไงห้องคอมปะ ไม่ใช่ เนี่ยแหละห้องคอมเนาะ โอเค อื้อหือ หรูมากเลยนะคะ แต่ละอัน อืม อันนี้มีสีอะไรบ้างเอ่ย ไม่ work อะ อ่า อันนี้ดีกว่า ห้องดูค่อยดูสดใส ขึ้นมาสักนิดนึง อืม เอาไว้ตรง ตรงนี้ค่ะ โอเค ขยายออกมา อืม ย้ายที่ดีกว่า เดี๋ยวเอาอันนี้กลับไปกลับไป โอเคนะคะ เถิบออกมาไว้ตรงนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวจะมีบันไดตรงนี้นะคะ โอเค ถือเป็นห้องที่สวยอยู่ อันนี้เอาประตูออก แล้วก็ต่อไปก็ต้องเป็นห้องนอนนะ ห้องนอนเหรอ ห้องนอนเอาไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวข้างๆก็เป็นห้องน้ำ โอเค ห้องนอน ห้องนอน ห้องนอนนะคะ ก็เลือกห้องนอนสวยๆก็ได้ ไม่ก็ที่เราโหลดมาจากแกลเลอรี่ก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะมาเลือกห้องนอนกัน โอเค พลอยโหลดไปรู้สึกว่าจะเยอะเหมือนกัน อ่า เป็นห้องนี้นะคะ ที่พลอยอยากได้ ห้องนี้สวยมากเลย ชอบสุดๆ แล้วจะตั้งยังไงล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว what อืม ถ้านี้จะแทรกพื้นที่ตรงนี้ออกไปเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวสักครู่นะคะ เราเอาย้ายตรงนี้มาไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะ โอเคนะ แล้วก็ต่อไปตรงนี้ก็เป็นแกลเลอรี่เมื่อกี้นะคะ รู้สึกว่าห้องอันนี้มันสวยอะชอบ อ่า อันนี้ละกัน โอเค อ้าว แล้วเดี๋ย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 วเตียงเติงหายไปไหนเอ่ยที่โหลดมาดูเมื่อกี้นะ รู้สึกว่าถ้างั้นเตียงแปลว่าเตียงเนี่ยค่ะ ก็ต้องเป็นแบบ เหมือนจะเป็นตัวที่เขาโหลดมาเนาะ ถ้างั้นเราเอาออกแล้วกัน โอเค กลับไปเหมือนเดิม โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ห้องเราก็ เอามา เอ่ม ตรงนี้ขยายออกหน่อยก็ดีนะคะ จะได้ แบบดูห้องกว้างๆมาหน่อย อ่ะ ตรงนี้ขยับออกมานิดนึงก็ยังดีนะคะ หรือกว้างๆไป โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นส่วนของห้องนอน ห้องนอน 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 ห้องนอนเหรอ โอเค สีชมพูเนาะ บายรูม อะ โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้ เอามาดู เออ เป็นรูปเป็นร่าง เดี๋ยว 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 เอาประตูออกก่อน โอเคนะคะ ต่อไปก็เป็นส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำเอา มีแบบไหนบ้างเอ่ย อ่า เป็นอันนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็สวยดี เดี๋ยวเราค่อยมาเอาสีพลังททีหลังก็ได้นะคะ โอเค เอานี้ละกันนะ แปะเลย มีประตูห้องน้ำให้ด้วย โอ้โห ไม่ต้องติดแหละดี ต่อไปนะคะ เป็นสีของ อืม ผนัง เหมือนเดิม ประมาณนี้ แค่นี้เนาะ อ้าว ทำไมตรงนี้ เดี๋ยว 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 โอเค เดี๋ยวเรากลับไปที่แบบห้องก่อนเนาะ โอเคนะคะ แล้วก็ขอพื้น อืม อันนี้สักหน่อย โอเค อุ้ย หรือว่านี้ดี โอเคนะคะ เป็นอันนี้แล้วกันแล้วกัน อ่า ต่อไปก็เป็นส่วนของพื้น พื้นนะคะ พื้นเป็นพื้นกระเบื้อง ต้องกระเบื้องสิ ห้องน้ำ อ่า เรียบร้อยแล้ว ทำไมห้องมันดูมืดๆนะคะ ก็เป็นไฟแล้วกัน ไฟโคมไฟสวยๆสักอันนะคะ โอเค เอา โอเค อีกอันนึงนี่มันเหมือนกันไหมคะ ติดอย่างนี้ซะเลยนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเค ชั้นล่างนะคะ ก็ไฟก็โอเคทุกห้องแล้วอะ เพิ่มอีกดวงนึงให้ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวต้องมีกระจกเหมือนเดิม เออ ไม่ใช่กระจกสิ หน้าต่างเนาะ ขอก๊อปหน่อยละกัน ห้องน้ำไม่ต้องมีหรอก ห้องน้ำจะมีทำไม ห้องน้ำไม่ต้องมีกระจกนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ อ่า ในส่วนของตรงนี้จะมีผ้าม่าน ใช่ไหมเอ่ย โอเค เสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ บ้าน อ่า บ้านก็ต้องมีหลังคา เดี๋ยวก่อน หลังคา หลังคาเหรอ หลังคานี่ยังไงคะ ไม่เข้าใจหลังคาเลย หลังคาสร้างยังไงคะ ไม่เข้าใจหลังคาเขาสร้างยังไงเลย บ้านไม่มีหลังคาแล้วมันดูแบบนะคะ อ่ะ แปะแปะไปแล้วแล้วกัน ถือว่ามั่วๆเอานะคะ หลังคาบ้านเขาสร้างยังไงอ๋อ ขอดูยืมดูหน่อย อ๋อ อย่างนี้อ๋อ โอเค เดี๋ยวก่อน กลับแป๊บ อ๋อ มันขยายได้ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว ก็หลังคานะคะ เราก็จะมาลองสร้างหลังคาดู เครียดกับหลังคาบ้านนะ เอาเถอะ โอเคนะคะ โอเค ซ้อนกันอีกอันนึงก็แล้วกัน รู้สึกมันเริ่มจะ หลังคาบ้านนี่เขาสร้างกันยังไงอะ ไม่เข้าใจ อ๋อ มีส่วนยื่นออกไปด้วยใช่ไหม แค่นี้เนาะ แล้วก็อะไรต่อ ยาวๆใช่ไหม ยาวๆหรอ ข้างนี้ หมุน โอเค เริ่ม โอเคขึ้นมาเยอะ โอเคนะคะ แล้วก็เอาตรงนี้ยาวมาใช่ไหมเอ่ย หลังคาแบบไหนคะเนี่ย โอเค เสร็จแล้ว หลังคาบ้าน ไปลอกเลียนแบบบ้านอื่นเขามา ฟังดูดีเนาะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ อ่า ตรงนี้มีที่เหลือเนาะ ทำเป็นระเบียงก็ได้นะคะ จะโอเคขึ้น โอเค ระเบียงมา ระเบียง อ้าว ทำไมระเบียง อ๋อ ออกทางนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวรั้วจ๋า เราเป็นแบบนี้แล้วกัน อืม เอางี้ก็ได้เนาะ อันนี้จะเป็นแบบสูงใช่ไหมคะ เราเอาแบบเตี้ยๆ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เลือกเป็นประตูนะคะ ประตู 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 ทำไมวางไม่ได้ เดี๋ยว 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 ไม่ใช่ละ ทำไมวางไม่ได้อะคะ ติดอะไร อ๋อ อันนี้เหรอ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะ วางไปก่อน อ่า ได้แล้ว โอเค ประตูเชื่อมแต่ละห้องนะคะ อันนี้ติดอะไรอีกเนี่ย โอ้ พระเจ้า ค่ะ ขยับออกมา โอเค ประตูห้อง อ่ะ เสร็จละ ก็ประมาณนี้นะคะ โอ้โห แสงดีมากเลยนะคะ เขามีแสงตรงนี้ให้ด้วย โอเค โคมไฟนิดนึง โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ โอเค ใช้ได้ละ ถือว่าได้ในหนึ่งระดับ อ่า ต่อไปเป็นบันไดนะคะ บันไดอยู่ไหนเอ่ย อ่า เขามีทรงมีเสา อ่า นี่ไงบันได บันไดเขาต้องแบบไหนคะ ถ้าขึ้นไปอย่างนี้ ไม่ได้อะ ไม่เอา ไม่เอา อ๋อ มาโผล่ตรงนี้ โอ้ แล้วก็ต้องมี อืม รั้วเลอะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ บันไดก็ โอเค เป็นรูปเป็นร่าง ออกมาดูรูปร่างหน้าตาก็ใช้ได้นะคะ ก็โอเคนะคะ ก็บ้านเราก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ก็ อ่า ออกมาเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วนะคะ บ้านของเรา เดี๋ยวไว้เราจะมาแต่งสวนทีหลังแล้วกันเนาะ โอเคนะคะ เราก็ได้บ้านมาแล้ว โอเคนะคะ วันนี้ก็เรามาแต่งบ้านให้ดูกันเฉยๆนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะจ๊ะ